สวัสดีค่ะ ชาแนลนะคะนี่อาหารเช้าค่ะ ที่โรงพยาบาลวิชัยเวชนะคะ เอา มาเฝ้าคนป่วยค่ะ นี่ค่ะ ว่า ยังเป็นห้องปลอดเชื้อ หรือห้องพิเศษ นี่นะคะ ว่าคนป่วยก็นอน เช็ดตัวอาบน้ำอะไรให้ก็ ออกมาเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ไม่กินก็ไม่มีแรง กำลังให้ยาให้ เคมีอยู่ นี่ค่ะ นี่ก็ห้องเล็กๆค่ะ ห้องทานกาแฟ แต่ว่าจะให้ ทำคีโมด้วยแล้วก็จะไปเอาสมุนไพรมาให้กินร่วมด้วย ตอนนี้เขาก็ ทำ คีโมไปก่อน ถ้าไปผ่าตัดก็ คงจะ50-50นะคะ เพราะว่ามันอันตรายมากก้อนเนื้อก้อนนี้มันที่มันเกิดมาใหม่ ตัดออกไม่หมดค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ บางคนมาเอ๊ะ ยายหน่อยก็พูดอะไร คงไม่รู้ ก็ หยุดไปเดือนหนึ่งไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรไม่ได้ อัปเดตให้พี่ๆน้องๆติดตาม เพราะว่า มันไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรอะเนาะก็เลยเอ๊ะถ้าเรามัวแต่มาเศร้ามาโศกเศร้าเสียใจ อีกคนนึงก็จะ ไม่มีกำลังใจทำมาหากิน อะไรจะเกิดเราก็ต้องเกิด เราก็ต้องทำใจ เราก็ต้องให้กำลังใจทั้งคนป่วยและคนไม่ป่วย หัวอกคนเป็นแม่ก็ จะทำดีที่สุด ค่ะ คืนนี้ก็ไม่ได้นอนทั้งคืนค่ะ ทั้งดูดเสมหะ ทั้ง เช็ดตัวทั้งอะไร นะ ก็ คนป่วยก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ เขาก็ ไม่อยากจะป่วย ไม่อยากจะเป็น แต่ว่ามันเป็น มาแล้วก็ต้องรักษากันนะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็จะเข้มแข็งให้ถึงที่สุด ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ กินของ กินขนมกิน เติมพลังก่อนค่ะ เดี๋ยวก็เข้าไปดูก็อีกค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ หน่อยชาแนลค่ะ